ลองเริ่มจากความจริงที่โคตรเจ็บ แต่โคตรจริงที่สุดในเศรษฐกิจตอนนี้นะ ทุกครั้งที่คุณไม่ลงทุน คุณกำลังคิดว่าตัวเองเลือกความปลอดภัย แต่จริง ๆ แล้วคุณกำลังยืนอยู่กลางถนน ที่มีรถชื่อเงินเฟ้อวิ่งมาด้วยความเร็วสูงขึ้นทุกปี และคุณไม่ได้ขยับไปไหนเลย นี่คือเหตุผลที่คนรู้สึกว่าทำงานหนักขึ้น แต่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นสักนิด เพราะเงินที่คุณเก็บไว้ไม่ได้ถูกเก็บ แต่มันถูกกินอยู่ตลอดเวลาแบบเงียบๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ TAEMI MONEY รายการคุยเรื่องเงินแบบโคตรเข้าใจง่าย และเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะหากกดแล้วเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไม่ลงทุนเท่ากับยืนให้ระบบกัดกินชีวิตแบบไม่ทันรู้ตัว นี่ไม่ใช่ความเสี่ยงธรรมดา แต่มันคือความเสี่ยงที่แน่นอน 100% ลองถามตัวเองแบบตั้งใจสักครั้ง วันนี้เงินที่คุณถืออยู่ซื้ออะไรได้มากขึ้นหรือได้น้อยลง แค่คำถามนี้ก็ตอบทุกอย่างแล้ว เงินเดือนคุณขึ้นช้ากว่าเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นช้ากว่าราคาของ คุณพยายามเก็บเงิน แต่เงินไม่พยายามเก็บมูลค่าให้คุณ แปลว่าการไม่ทำอะไรเลย คือการยอมให้ค่าของเงินหายไปต่อหน้าต่อตา และที่โหดที่สุดคือ คุณไม่ต้องทำอะไรผิดเลย คุณก็จนลงโดยอัตโนมัติ นี่แหละคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของคนที่ไม่ลงทุน ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแม้คุณไม่ทำอะไรเลย ลองคิดภาพนี้นะ ถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาทในธนาคาร ดอกเบี้ยปีละ 0.5 ถึง 0.75%แต่เงินเฟ้อปีละ 3-7%คุณกำลังขาดทุนแบบไม่รู้ตัว เหมือนคุณจอดเรือไว้เฉยๆ แต่เรือค่อยๆ จมลงทุกชั่วโมง ไม่ใช่เพราะมีคลื่น แต่เพราะพื้นเรือมันรั่วตั้งแต่แรก นี่คือระบบเศรษฐกิจตอนนี้ และคนที่ไม่ลงทุนคือคนที่อยู่บนเรือรั่วโดยไม่รู้ตัวเลย หลายคนคิดว่าการลงทุนคือความเสี่ยง จริงๆ แล้วไม่ลงทุนต่างหากคือความเสี่ยงที่คุมไม่ได้ ลองดูตัวเลือกนะ ถ้าคุณลงทุนคุณอาจได้ 5% 7% 10% 20% หรือถ้าพลาดอาจติดลบในบางปี แต่คุณยังควบคุมได้ ปรับได้ เรียนรู้ได้ แต่ถ้าคุณไม่ลงทุน คุณจะขาดทุน 100%แน่นอน ไม่ใช่เพราะตลาด แต่เพราะระบบเงิน คุณไม่ได้แพ้หุ้น คุณแพ้เงินเฟ้อ คุณแพ้ความเงียบของระบบที่ออกแบบมาให้เงินด้อยค่า ทุกปีคุณไม่ลงทุน เท่ากับคุณโดนขโมยเงินแน่นอน ลองถามแบบแทงใจที่สุด ถ้าคุณเก็บเงิน 20 ปี แล้วมันมีค่าลดลง 40%คุณโอเคไหม ฟังดูโหดแต่เกิดขึ้นจริงทุกประเทศ คุณทำงานหาเงิน 365 วัน แต่ระบบสามารถลดค่าของมันลงได้ในหนึ่งคำประกาศของธนาคารกลาง นี่คือสาเหตุที่คนฉลาดด้านการเงินบอกว่า การไม่ลงทุนคือการตัดสินใจทางการเงินที่อันตรายที่สุดในศตวรรษนี้ เพราะคุณกำลังเอาเวลาชีวิตที่แลกมาทั้งหมด ไปฝากไว้ในที่ที่มันสลายตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องมีวิกฤต คุณก็จนลง นี่คือความจริงที่โคตรเจ็บ แต่คนต้องรู้ ลองคิดอีกแบบนะ สมมุติคุณทำงานได้ปีละ 360,000 บาท แต่ของขึ้นปีละ 5-7%แปลว่าแม้คุณจะทำงานหนักขึ้น แต่รายได้จริงหรือ real income ของคุณลดลงทุกปี นี่คือสิ่งที่เศรษฐศาสตร์เรียกว่า ภาษีที่มองไม่เห็น หรือ invisible tax และเดานะ ใครคือคนที่โดนภาษีนี้หนักที่สุด คนที่ไม่ลงทุน เพราะเขาฝากเงินไว้เฉยๆ แล้วหวังว่ามันจะปลอดภัย แต่โลกไม่ได้ออกแบบให้คนที่นิ่งอยู่รอด โลกออกแบบให้ผู้ที่โตทันความเปลี่ยนแปลงรอด ไม่ลงทุนเท่ากับล้าหลังแน่นอน ลองเทียบง่ายๆ แบบที่ใครก็เข้าใจ คนที่ลงทุนเฉลี่ย 7%ต่อปี ใช้เวลา 10-12 ปี เงินโต 2 เท่า แต่คนที่เก็บเงินเฉยๆ ดอกเบี้ย 0.5%ต้องใช้เวลา 140 ปีถึงจะโต 2 เท่า ถามตรงๆ คุณมีอายุถึง 140 ปีไหม ถ้าไม่ คุณต้องลงทุน ไม่ใช่เพื่อรวย แต่เพื่อมีชีวิตรอดในระบบเงินเฟ้อ คนที่ไม่ลงทุนคือคนที่ยอมให้เงินโตช้ากว่าอายุขัยตัวเอง ซึ่งมันคือความเสี่ยงโคตรใหญ่ที่คนไม่รู้ตัว หรือถ้าพูดแบบง่ายสุด ไม่ลงทุนเท่ากับไม่มีเกราะป้องกันเงินเฟ้อเลย เงินเฟ้อคือศัตรูที่ตีคุณทุกวัน แต่คุณไม่มีโล่ ไม่มีดาบ ไม่มีทางสู้ คุณยืนเปลือยกลางสนามรบ ส่วนคนที่ลงทุน เขามีเกราะ ถึงจะเจ็บบ้างบางปี แต่เขามีระบบป้องกัน เขามีโอกาสชนะ คุณไม่มี นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม ไม่ลงทุนเสี่ยงกว่าลงทุนเยอะมาก เพราะคุณไม่มีทางหนีเงินเฟ้อได้เลย ถ้าคุณไม่ยอมให้เงินทำงานแทนคุณ ลองสรุปแบบแทงใจสุดท้าย ลงทุนเท่ากับมีโอกาสเสี่ยง และมีโอกาสชนะ ไม่ลงทุนเท่ากับไม่มีโอกาสเสี่ยง แต่แพ้แน่นอน ชีวิตจริงไม่ได้ถามคุณว่าเสี่ยงไหม ชีวิตจริงถามว่า คุณจะยอมให้เงินเฟ้อขโมยชีวิตคุณไปหรือเปล่า และคำตอบเดียวที่รอดคือ ต้องลงทุน ต้องมีสินทรัพย์ ต้องมีสิ่งที่โตทันเงินเฟ้อ เพราะไม่ลงทุนเท่ากับเสี่ยงที่สุด
ลองถามตัวเองแบบตรงๆนะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่รายได้คุณไม่เปลี่ยน คุณหวังว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไง ระบบเงินเฟ้อทำให้ความหวังเฉยๆ มูลค่าลดลงทันที เพราะถ้าคุณอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้นจำเป็นต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบไม่ต้องเพิ่มชั่วโมงทำงาน ซึ่งมีอยู่แค่อย่างเดียวคือ การลงทุน การทำงานเพิ่มช่วยคุณเฉพาะวันนี้ แต่การลงทุนช่วยคุณทั้งชีวิต นี่คือความต่างของรายได้จากแรงกับรายได้จากสินทรัพย์ คนจนวิ่งหาเงิน คนรวยให้เงินวิ่งหาเขา ลองคิดกลับกันแบบง่ายๆที่สุด ถ้าคุณไม่ลงทุน คุณกำลังฝากอนาคตไว้กับเงินเดือน 100%และเงินเดือนคือสิ่งที่คุณคุมไม่ได้เลย บริษัทขึ้นให้ไหม ไม่รู้ ประเทศเศรษฐกิจดีไหม ไม่รู้ จะมีวิกฤตไหม ไม่รู้ คุณป่วยไหม ไม่รู้ แต่การลงทุนเท่ากับเพิ่มแหล่งรายได้อีกทาง คุณไม่ฝากชีวิตไว้กับคนอื่นทั้งหมด นี่แหละคือเหตุผลที่คนที่ไม่ลงทุนเสี่ยงกว่า เพราะเขายอมให้อนาคตทั้งหมดขึ้นอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีbackup ไม่มีsafety net ไม่มีปีก ไม่มีอะไรปกป้องตอนล้มเลย ลองดูรอบตัวในสังคม คนที่ไม่ลงทุนเท่ากับคนที่ต้องทำงานตลอดชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขาไม่มีทรัพย์สินที่ทำงานแทนเขา ถ้าคุณไม่มีทรัพย์สิน คุณต้องทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายจะบอกว่าพอแล้ว แต่ระบบเงินไม่เคยบอกว่าพอแล้ว มันจะกดให้คุณหาเพิ่มอยู่เสมอ และเมื่อคุณทำงานคนเดียว คุณมีแค่ 24 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณมีทรัพย์สิน มันทำงาน 24 ชั่วโมงให้คุณแทน นี่คือความต่างที่โคตรใหญ่ และคนทั่วไปไม่รู้ เพราะเขาถูกสอนให้ทำงาน ไม่ใช่เป็นเจ้าของ ลองคิดแบบนักวางแผนการเงิน ความเสี่ยงจริง ๆ คือความเสี่ยงที่คุณไม่เห็น คนกลัวตลาดหุ้นตก แต่ไม่กลัวเงินเฟ้อ คนกลัวคริปโตผันผวน แต่ไม่กลัวค่าครองชีพขึ้น คนกลัวขาดทุน แต่ไม่กลัวไม่มีกำไรเลยสักบาทในชีวิต และนี่คือ mindset ที่ทำให้คนจำนวนมากทำงาน 40-50 ปี โดยไม่รวยขึ้นเลย เพราะเขาเลือกความปลอดภัยที่ปลอม แทนที่จะเลือกความเสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนจริง ความปลอดภัยที่ปลอมคือเงินสดที่ด้อยค่าตลอดเวลา ความเสี่ยงที่ดีคือสินทรัพย์ที่เติบโตระยะยาว ความจริงแม่งตรงข้ามกับที่เราถูกสอนมาตลอด ลองถามในใจอีกข้อ คุณทำงานหนักไปเพื่ออะไร ถ้าค่าแรงในอดีตถูกลดค่าลงเรื่อยๆ นี่คือความเจ็บจริงของคนที่ไม่ลงทุน เขาไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง เขาแพ้เพราะที่เก็บค่าแรงของเขามันรั่ว เหมือนคุณทำน้ำผลไม้ทั้งวัน แล้วเอาไปใส่ขวดที่มีรูรั่ว สุดท้ายคุณจะไม่มีอะไรเหลือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเงินเก็บที่ถูกปล่อยในบัญชี คุณเหนื่อยเท่าไหร่ก็ตาม ระบบก็สามารถลดค่าแรงอดีตของคุณได้ใน1ปี นี่แหละคือความเสี่ยงที่ใหญ่สุด ไม่ลงทุนเท่ากับปล่อยให้เวลาชีวิตคุณเสื่อมค่าย้อนหลัง ลองดูอีกภาพ ถ้าคุณไม่ลงทุน สุดท้ายเงินคุณจะโตช้ากว่าความเร็วที่ชีวิตคุณแพงขึ้น
ชีวิตวันนี้เท่ากับถูกกว่า 5 ปีข้างหน้า แต่ถ้าคุณไม่ลงทุน รายได้คุณโตช้ากว่าค่าครองชีพ แปลว่าแม้คุณจะทำงานหนัก แต่กำลังซื้อของคุณลดลง คุณรู้สึกเหนื่อยกว่า แต่ได้ของน้อยกว่า นี่คือสัญญาณทางการเงินที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันบอกว่าคุณกำลังไล่ตามสิ่งที่วิ่งเร็วกว่าเสมอ และทางเดียวที่จะตามทันคือให้เงินวิ่งแทนคุณ นั่นคือการลงทุน ลองคิดแบบแก่นแท้ ความเสี่ยงของการไม่ลงทุน คือชีวิตไม่มีวันหลุดพ้นจากการทำงานเพื่อเงิน เพราะเงินไม่สามารถโตเองได้ มันโตเฉพาะตอนคุณใส่แรงลงไป แต่การลงทุนคือให้เงินโตตอนคุณไม่ทำงาน นี่คือหลักการรวยสากลของผู้คนทั้งโลก ไม่ใช่รวยแบบอวด แต่รวยแบบไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ ไม่ลงทุนเท่ากับผูกอนาคตไว้กับความเหนื่อย ลงทุนเท่ากับผูกอนาคตไว้กับการเติบโต ฟังดูต่างกันนิดเดียว แต่ผลลัพธ์ห่างกันเป็นชีวิตคนละแบบ ดูสถิติทั้งโลกเลย คนที่ไม่ลงทุนไม่มีอิสระทางการเงินเลยสักประเทศ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะระบบไม่ได้ถูกแบบออกมาให้คนเก็บเงินชนะ เงินถูกแบบออกมาให้ด้อยค่าตลอดเวลา สินทรัพย์ถูกแบบออกมาให้โตตลอดเวลา ถ้าคุณเก็บเงิน คุณแพ้ระบบ ถ้าคุณเก็บสินทรัพย์ ระบบช่วยให้คุณชนะ ง่ายขนาดนั้นเลย และมันชัดเจนมากขึ้นทุกปีที่เงินเฟ้อสูงขึ้น คนไม่ลงทุนกำลังตกหลุมเดิมที่รัฐขุดไว้ให้ทุกปี และคนลงทุนคือคนที่สร้างบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายอยากให้ถามลึกสุดในใจ ตอนแก่คุณอยากมีเงินที่มาจากงาน หรือมาจากเงินที่ทำงานแทนคุณ ถ้าคุณอยากมีอิสระ อยากมีเวลา อยากพัก อยากเลิกกังวล คุณไม่มีทางทำได้ด้วยรายได้จากแรงอย่างเดียว ร่างกายจะหยุด พลังงานจะหมด แต่งานจะไม่หยุด และระบบจะไม่รอคุณ ทางรอดเดียวของคนยุคนี้คือ ให้เงินโตเอง เพราะไม่ลงทุนเสี่ยงกว่าลงทุนอีกหลายเท่า และความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต คือการปล่อยให้ชีวิตไม่เติบโตเลย
ลองคิดแบบนี้ ความเสี่ยงที่แท้จริงของการเงินไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่คุณตัดสินใจทำอะไรผิด แต่เกิดตอนที่คุณไม่ทำอะไรเลย แล้วปล่อยให้ระบบตัดสินแทนคุณ ทุกวันที่คุณไม่ลงทุน เท่ากับคุณยอมให้เงินเฟ้อตัดสินความรวยความจนของคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ควบคุม ไม่มีสิทธิ์ป้องกัน ไม่มีสิทธิ์หยุดมัน แม้คุณจะเป็นคนดีทำงานดี เก็บเงินดี แต่สุดท้ายคุณก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ว่า เงินที่คุณถืออยู่จะด้อยค่าลงแน่นอน นี่คือความเสี่ยงที่โหดที่สุด เพราะมันเป็นความเสี่ยงที่คุณแก้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ลงทุน ลองถามแบบลึกๆ งบดุลชีวิตของคุณมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง นอกจากอายุ ถ้าตอบแบบแฟร์ๆ หลายคนจะตอบว่า รายได้เท่าเดิม ค่าใช้จ่ายเพิ่ม เวลาเหลือน้อยลง ความเหนื่อยเพิ่ม ความเสี่ยงเพิ่ม แล้วถ้าคุณไม่ลงทุน รายการเดียวที่ควรเพิ่มในชีวิตก็หายไปด้วย คือสินทรัพย์
คุณกำลังเพิ่มแต่หนี้เพื่อรักษาคุณภาพชีวิต แต่คุณไม่ได้เพิ่มสิ่งที่สร้างเงินให้คุณเลย นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากทำงาน 20-30 ปี แต่ความมั่นคงไม่เพิ่ม เพราะสินทรัพย์คือสิ่งเดียวที่ให้คุณโตได้ แรงงานคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณหมด ลองคิดแบบระบบแรงงาน แรงของคุณเป็นสินทรัพย์ที่ด้อยค่าตามอายุ แต่สินทรัพย์การลงทุนคือสิ่งที่เติบโตตามเวลา แรงคุณลดลงเสมอ สินทรัพย์คุณเพิ่มขึ้นเสมอ ถ้าคุณเลือกเป็น สองกราฟนี้ตัดกันแบบโคตรน่ากลัว เมื่อกราฟพลังงานชีวิตตกลง แต่กราฟราคาชีวิต ค่าครองชีพขึ้นสูง คุณจะอยู่ในจุดที่รายได้ไม่พอ แม้จะทำงานหนักก็ตาม และคนที่ไม่ลงทุนจะติดกับดักที่เรียกว่า เก่งขึ้นแต่ไม่รวยขึ้น เพราะคุณกำลังเอาชีวิตทั้งชีวิต ไปพยุงระบบเงินที่มันลดค่าตัวเองอยู่เรื่อยๆ ลองคิดภาพนี้ชัดๆ เงินเดือนของคุณวิ่งเหมือนคนเดิน แต่เงินเฟ้อวิ่งเหมือนรถจักรยานยนต์ ต่อให้คุณพยายามเดินเร็วแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันตามทันรถได้ บางปีคุณเดินเร็วขึ้นนิด ได้ขึ้นเงินเดือน แต่เงินเฟ้อวิ่งเบิ้ลเครื่องหนีไปไกลกว่าเดิมอีก สุดท้ายคุณเดินจนเหนื่อย แต่ไปไม่ถึงไหน นี่คือเหตุผลที่ทำงานอย่างเดียวถึงไม่พอ มันชนะเงินเฟ้อไม่ได้ การลงทุนคือสิ่งเดียวที่วิ่งเร็วพอจะไล่ทันระบบที่พุ่งไม่หยุด ไม่ลงทุนเท่ากับคุณตัดสินใจเดินไล่รถทั้งชีวิต ชนะยังไงไหวอะมองอีกมุมที่เจ็บมาก เงินฝากไม่ได้เก็บเงิน แต่มันเก็บค่าเหนื่อยของคุณแบบเสื่อมลงทุกปี คุณเคยบอกตัวเองว่า เหนื่อยวันนี้เดี๋ยวอนาคตสบายใช่ไหม แต่ถ้าที่เก็บเวลาชีวิตของคุณคือเงินสด มันไม่ได้เก็บค่าเหนื่อยในอดีตของคุณได้ครบ มันเก็บได้แต่ลดค่าลง เหมือนคุณแพ็คของขวัญราคาแพงไว้ แล้วจู่ๆมันสลายตัวเองในกล่อง เงินสดคือกล่องแบบนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่ลงทุนถึงรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่าไม่ไปไหนสักที เพราะเวลาเก่าของคุณกำลังหายไปในระบบที่คุณไม่ได้เลือก ลองคิดแบบเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มนุษย์กลัวความเสี่ยงที่มองเห็น แต่ไม่กลัวความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแน่นอน หุ้นแดง กลัว คริปโตผันผวน กลัว ราคาตก กลัว แต่เงินเฟ้อ 3-7%ทุกปี ไม่กลัว ทั้งที่เงินเฟ้อคือความเสี่ยง 100%หุ้นตกยังฟื้นได้ ตลาดลงยังดีดกลับได้ แต่เงินเฟ้อขึ้นแล้วไม่มีวันลงกลับมาราคาปีก่อน นี่คือความเสี่ยงชนิดเดียวที่ถ้าอยู่นิ่งเท่ากับแพ้แน่นอน แต่คนกลับกลัวสิ่งที่ฟื้นได้ แล้วไม่กลัวสิ่งที่ไม่ฟื้นเลย นี่แหละกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้คนไม่ลงทุนจนตายทั้งเป็น ลองถามตัวเองแบบจังๆ ตอนอายุ 50 คุณอยากยืนทำงานต่อเพราะต้องทำหรือเพราะอยากทำ ชีวิตคนเราอายุเฉลี่ย 75-80 ปี คุณจะทำงานต่อถึง 60-65 ยังไหวไหม ร่างกายคุณอนุญาตไหม จิตใจคุณไหวไหม ถ้าคุณไม่ลงทุนคำตอบมันถูกล็อกไว้แล้วตั้งแต่วันนี้ คุณจะต้องทำงานเพราะต้องทำไม่ใช่อยากทำ เพราะสินทรัพย์ไม่เคยถูกสร้าง และไม่มีอะไรหาเงินแทนคุณตอนแก่ นี่แหละความเสี่ยงที่โคตรใหญ่ ใหญ่กว่าตลาดหุ้นล้มเป็นล้านเท่า เพราะมันคือความเสี่ยงของอนาคตทั้งหมดของคุณเลย มองอีกมุมที่คนไม่ค่อยพูด ค่าความเสี่ยงการไม่ลงทุนเท่ากับราคาของอิสรภาพที่ถูกยกเลิกไป ไม่ลงทุนเท่ากับไม่มี passive income ไม่มีการเติบโต ไม่มีพลังเงินทำงานแทนคุณ ไม่มีทางหยุดทำงาน เงินเท่ากับใช้แรง 100%คำว่าอิสระเท่ากับถูกลบไปโดยอัตโนมัติ ลองคิดว่าอิสระหนึ่งวันควรมีราคาเท่าไหร่ หลักพัน หลักหมื่น หรือประเมินค่าไม่ได้ คนที่ไม่ลงทุนเสียมันทุกวัน โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป ลองถามให้สุด คุณอยากให้อนาคตผลตอบแทนดีกว่า หรืออยากให้มันเหมือนปีที่ผ่านมาอีก 10 ปี ถ้าคุณไม่ลงทุน ผลลัพธ์ของปีนี้เท่ากับผลลัพธ์ของ 10 ปีหน้า คุณจะทำงานหนักขึ้นเพื่อซื้อของเดิม คุณจะเหนื่อยขึ้นเพื่อรักษาชีวิตเดิม คุณจะไม่มีช่องทางโตเพิ่ม คุณจะไม่มีอะไรเก็บกลับ นี่คือเหมือนชีวิตที่ลูปเดิมซ้ำทุกปี แต่แย่ลงเรื่อยๆ เพราะเงินเฟ้อ และถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าคนที่ไม่ลงทุน คือคนที่อนาคตไม่เคยดีขึ้นจากปัจจุบันเลย ยอมรับความจริงอันหนึ่งเถอะ การไม่ลงทุนไม่ได้ปลอดภัย แต่มันคือการเดิมพันที่คุณแพ้ตั้งแต่เริ่ม เพราะคุณกำลังเล่นเกมที่เงินเฟ้อชนะเสมอ มันไม่เคยสู้ตรงๆกับคุณ มันแค่ลดค่าของคุณลง ทีละวัน ทีละเดือน ทีละปี คนที่ลงทุนอาจเจอความเสี่ยงบางช่วง แต่เขามีโอกาสชนะ คนที่ไม่ลงทุนไม่เจอความเสี่ยงในวันนี้ แต่เขาไม่มีโอกาสชนะเลย นี่คือความจริงที่โหดที่สุด แต่ชัดที่สุด ไม่ลงทุนเท่ากับเสี่ยงที่สุดในโลกนี้แล้ว
ลองคิดตามนี้แบบจริงจังนะ ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ลงทุน คุณกำลังลงทุนอยู่เหมือนกัน แต่เป็นการลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนติดลบแน่นอน ชื่อว่าเงินเฟ้อ นี่คือความตลกร้ายที่สุดของระบบ คุณคิดว่าคุณไม่เสี่ยง แต่คุณกำลังเอาเงินไปใส่ในสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนเท่ากับลบ3%ถึงลบ7%ทุกปี ไม่มีปีไหนบวก ไม่มีปีไหนฟื้น ไม่มีปีไหนเด้ง มันติดลบแน่นอน และแบบนี้จะเรียกว่าไม่เสี่ยงได้ไง นี่คือการลงทุนที่ขาดทุนชัวร์โดยไม่ต้องกดปุ่มซื้ออะไรเลยด้วยซ้ำ ลองถามในใจแบบลึกสุด คุณจะทำงานหนักขึ้นอีกกี่ปีเพื่อไล่ตามของเดิมๆที่แพงขึ้นทุกปี
นี่คือภาพจริงของคนที่ไม่ลงทุน วันนี้ต้องทำงาน 8 ชั่วโมง เพื่อให้ได้คุณภาพชีวิตระดับหนึ่ง ในอีก 5 ปีอาจต้องทำ 10 ชั่วโมง เพื่อซื้อสิ่งเดิม ในอีก 10 ปี อาจต้องมีงานเสริมเพื่อซื้อสิ่งเดิม นี่ไม่ใช่เพราะคุณใช้เงินเปลือง แต่เพราะโลกทำให้ต้นทุนการมีชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆ และการไม่ลงทุนเท่ากับการปล่อยให้ภาระชีวิตโตขึ้นเร็วกว่ารายได้ คุณทำงานหนักเพราะเงินเฟ้อ ไม่ใช่เพราะคุณอยากรวย ลองคิดแบบนักเศรษฐศาสตร์ เงินเฟ้อคือกลไกที่บังคับให้ทุกคนต้องลงทุน แม้คุณจะไม่อยากลงทุนก็ตาม ถ้าคุณไม่ลงทุน คุณขาดทุน ถ้าคุณลงทุน คุณมีโอกาสกำไร ระบบสร้างมาแบบนี้เพื่อไม่ให้คนเก็บเงินเฉยๆ ถึงคุณคิดว่าตัวเองไม่ได้เล่นเกม แต่ความจริงคือคุณถูกลงสนามตั้งแต่เกิดแล้ว และคนที่ไม่ลงทุน คือคนที่ยืนเฉยๆในสนาม แล้วโดนลูกกระสุนเงินเฟ้อยิงฟรีทุกปี ไม่ลงทุน เท่ากับเล่นเกมแบบรับความเสี่ยงเต็มๆ โดยไม่มีอาวุธเลยสักชิ้น ลองดูสังคมจริงรอบตัว คนที่ไม่มีสินทรัพย์เท่ากับไม่มีเกราะป้องกันชีวิต ค่าครองชีพขึ้น เจ็บก่อน ค่าเช่าขึ้น กระทบก่อน ราคาน้ำมันขึ้น เครียดก่อน ราคาอาหารขึ้น หนักก่อน เพราะเงินสดไม่มีพลังตอบโต้ มันแค่ยอมแพ้ ในขณะที่สินทรัพย์ เช่น หุ้น ทอง คริปโต อสังหา มีโอกาสโตตามเศรษฐกิจ เงินสดเท่ากับนั่งเฉยๆ รอแพ้ สินทรัพย์เท่ากับมีโอกาสวิ่งตามหรือวิ่งแซงเงินเฟ้อ นี่คือเหตุผลที่ช่องว่างความรวย ความจนขยายเร็วในยุคนี้ ไม่ใช่เพราะความขี้เกียจ แต่เพราะบางคนมีเกราะ บางคนไม่มี ลองถามตัวเองอีกข้อ ถ้าปีนี้คุณได้เงินเดือนขึ้น 3% แต่ของขึ้น 7% คุณเรียกว่าอยู่เฉยๆ แล้วปลอดภัยจริงหรอ แปลว่าคุณกำลังจนลงปีละ 4% แต่คุณต้องเหนื่อยขึ้น ต้องใช้เวลามากขึ้น ต้องทนมากขึ้นเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตเดิม นี่ไม่ใช่การเงิน นี่คือการลดราคาชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่ลงทุนเท่ากับคุณยอมรับความจริงนี้โดยอัตโนมัติ ทั้งที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าการขึ้นเงินเดือนอาจเป็นภาพลวงตา ที่ทำให้คุณคิดว่าตัวเองชนะ ทั้งที่จริงคุณแพ้อยู่ทุกปี ลองคิดแบบกราฟง่ายๆ เส้นเงินเดือนคือเส้นช้า เส้นเงินเฟ้อคือเส้นเร็ว เส้นสินทรัพย์คือเส้นวิ่งสวนขึ้น แล้วคุณเลือกอยู่เส้นไหน คนที่ไม่ลงทุนอยู่เส้นช้าที่โดนเส้นเร็วทับ คนที่ลงทุนอยู่เส้นที่วิ่งสวนขึ้น เพราะการลงทุนไม่ใช่แค่เพื่อให้เงินมากขึ้น แต่คือเพื่อไม่ให้เวลาชีวิตเสียไปฟรีๆ เพราะเงินที่หายคือเวลาในอดีตที่คุณแลกมันมา สินทรัพย์เท่ากับตัวเดียวที่ปกป้องเวลานั้นไว้ได้ทุกปี เงินสดเท่ากับปล่อยให้เวลาที่แลกมาจางหายไปทุกปี ลองถามแบบลงลึกถึงจิตใจ คุณเหนื่อยเพราะงานหรือเหนื่อยเพราะเงินที่คุณถือมันเคยเพิ่มค่าเลย คนจำนวนมากไม่ได้หมดไฟเพราะงานหนัก แต่หมดไฟเพราะรู้ว่าต่อให้ทำงานหนักกว่าเดิม ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น นี่แหละคือ emotional damage ของคนที่ไม่ลงทุน เขาไม่ได้แพ้ตัวเอง เขาแพ้ระบบที่ให้รางวัลกับคนที่มีสินทรัพย์ และลงโทษคนที่ไม่มี อย่างเงียบๆ ทุกปี ทุกเดือน ทุกวัน ลองคิดอีกมุมที่หลายคนลืม ราคาของในอนาคตไม่มีวันกลับมาเท่าปัจจุบัน นั่นหมายความว่าค่าครองชีพเท่ากับเร่งเครื่องสูงขึ้นทุกปี รายได้จากแรงงานก็เดินตามแบบหอบแฮก รายได้จากการลงทุนก็นั่งอยู่เฉยๆ แต่โตทันระบบ ไม่ลงทุนเท่ากับคุณกำลังพนันว่าอนาคตจะหยุดแพงขึ้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ลงทุนเท่ากับคุณกำลังพนันว่าระบบจะโต ซึ่งเกิดขึ้นจริงมาตลอดมนุษยชาติจนถึงทุกวันนี้ ลองคิดแบบคนที่วางแผนชีวิต คุณอยากให้ตัวเองอายุ 50 ถึง 60 ขอบคุณคุณในวันนี้ หรืออยากให้ตัวเองเกลียดคุณ คนที่ไม่ลงทุนในวัย 20 ถึง 30 คือคนที่ 10 ถึง 20 ปีต่อไป ต้องมานั่งชดใช้เวลาที่ไม่ได้เริ่ม ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเงินไม่ได้โตตามเวลาชีวิตของเขา แล้วสุดท้ายเขาต้องขายเวลาอนาคตแทน ขายแรงมากขึ้น ขายสุขภาพมากขึ้น ขายพระอาทิตย์ที่ไม่ได้หยุดพัก ขายชีวิตที่ควรจะสบายกว่านี้ ไม่ลงทุนเท่ากับเอาความเหนื่อยของอนาคตไปผ่อนแทนปัจจุบัน ลองสรุปแบบสุดลึก ความเสี่ยงของการไม่ลงทุนไม่ได้ทำร้ายแค่เงินในบัญชี แต่มันทำร้ายความเป็นอนาคตที่คุณคู่ควร คุณคู่ควรกับชีวิตที่เหนื่อยน้อยกว่า คุณคู่ควรกับการตื่นมาแบบไม่กังวล คุณคู่ควรกับอนาคตที่ไม่ต้องวิ่งไล่ค่าใช้จ่าย คุณคู่ควรกับเวลาที่มากกว่านี้ แต่ถ้าคุณไม่ลงทุน คุณยอมให้ระบบกำหนดชะตาของคุณ และระบบนี้ไม่เคยออกแบบมาเพื่อให้คุณรวย
ตอนนี้เรามี eBook 2 เล่มที่ตั้งใจทำมาก ๆ ออกมาแล้วนะครับ ทั้ง 2 เล่มเขียนแบบเล่าให้เพื่อนฟัง อ่านง่ายสุดใครก็เข้าใจได้ เล่มแรกคือ รู้เรื่อง Bitcoin ให้จบในเล่มเดียวสำหรับคนไม่มีเวลา เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงมีมูลค่า อ่านจบในวันเดียว เข้าใจครบทั้งระบบแบบไม่งงเลยครับ เล่มที่ 2 คือ ประวัติการเงินโลก ฉบับเข้าใจง่ายจนตาสว่าง แบบเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ไปจนถึงยุคทองคำดอลลาร์ และโลกดิจิทัลยุคใหม่ อ่านแล้วจะเห็นภาพใหญ่ของเงินแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ถ้าอยากโหลดตัวอย่างฟรี หรือสั่งซื้อแอด Line ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน